เรื่องราวในวันนี้ที่จะมาเล่าในเรื่อง หลอนเล่าจริง เป็นเรื่องราวที่มีชื่อว่า ค่ายลูกเสือสยองจิต เป็นเรื่องราวของค่ายลูกเสือที่น้องผมได้ไปมานะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว ตอนนั้นน้องผมได้เรียนอยู่ป หก เขาได้ไปทัศนศึกษาค่ายลูกเสือครั้งแรก เมื่อเขาได้มาถึงค่าย เขากับเพื่อนได้ชวนกันไปหาเต็นท์ เมื่อหาเต็นท์ครูฝึกได้เรียกเขามาประชุมกัน ตอนนั้นเมื่อถึงช่วงเย็น ทุกคนได้ก่อไฟธรรมดา กลางป่ารกทึบ ตอนนั้นน้องของผมมันได้เหลียวไปเห็นเหมือนมีกวางตัวหนึ่งที่เดินอยู่แถวนั้น ตอนนั้นทุกคนก็ได้ตั้งแคมป์ไฟและนั่งอยู่แถวนั้นกันเหมือนเดิมนะครับ น้องผม ตอนกำลังค่ำน้องผมได้เดินไปเห็น มันมีร่างเด็กคนหนึ่ง ที่กำลังยืนอยู่หลังต้นไม้ น้องผมก็เลยวิ่งเข้าไปถามว่าจะเป็นใคร และคนนั้นก็บอกว่าให้ตามมา น้องผมก็ได้เดินตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งมันยิ่งเข้าลึกมาเรื่อยๆ เส้นทางมันยิ่งน่ากลัว ซึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นได้พาน้องผมมาที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อถึงต้นไม้ต้นนี้แล้ว น้องผมก็ได้ถามเขาขึ้นมาว่า เรามาทำไมกันที่ต้นนี้เหรอ เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เล่นแขวนคอ นี่อย่างนั้นแหละครับ น้องผมนะครับช็อกขาแข็งทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้ยืนจ้องต้นไม้ต้นนั้น แล้วค่อยๆเห็น เด็กชายคนนั้นได้ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ด้วยท่าที่มันไม่น่าจะปีนได้นะครับ แล้วขึ้นไปผูกเชือกเข้ากับคอตัวเอง และกระโดดลงมานะครับ หลังจากนั้นน้องผมก็ได้ร้องโหวกเหวกโวยวายพร้อมกับภาพที่เห็นเด็กผู้ชายคนนั้น ค่อยๆตาหลุนออกจากเบ้าทั้งสองข้าง น้องผมนะครับกรี๊ดสุดเสียงแล้วก็วิ่งหนีกลับไปที่ฐานของเขาครับ แต่น้องผมเหมือนวิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ได้นะครับ วิ่งเท่าไหร่ก็เหมือนวิ่งออกจากตรงนั้นไม่ได้สักที น้องผมก็เลยตะโกนเรียกทุกคน และเมื่ออยู่ๆมีครูฝึกได้วิ่งมา พาน้องผมไปนั่ง เอาน้ำรดหัวและปลอบเรียกขวัญ แล้วก็ได้บอกกันว่าหาน้องมาเป็นชั่วโมงแล้ว ทั้งที่น้องคิดว่า เรื่องราวนี้เพิ่งผ่านมาได้แค่ห้านาที เมื่อมาถึงแคมป์เพื่อนๆและคุณครูได้ซักถามน้องว่าไปเกิดอะไรขึ้น น้องผมก็ได้เล่าไปว่าไปเจออะไรบ้าง พูดอย่างนั้นนะครับ ทุกคนในที่นั้นอึ้งช็อกกันหมดเลย ก็ได้มีแต่คุณครูฝึกคนหนึ่งนะครับ ที่เหมือนจะทำหน้าสงสัย และพูดว่าผู้ชายคนนั้นอีกแล้วสินะ และครูฝึกก็ได้ถามน้องผมว่า ใช่เด็กผู้ชายตัวสูงๆ ใส่เสื้อลูกเสือหน้าตาเหมือนเป็นฝรั่งไหม น้องผมก็ได้เห็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็เลยทักบอกเลยนะครับว่าใช่ครับใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นครูฝึกก็ได้บอกขึ้นมาว่า โอ้ยยังตามหลอกหลอนไม่หยุดจริงๆนะ หลังจากนั้นน้องผมก็ได้กลัวสุดขีดนะครับ จึงต้องโทรให้ผู้ปกครองมารับถึงที่สถานที่เลยนะครับ หลังจากนั้นพอน้องผมได้กลับมาบ้านนะครับ ก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างนะครับ ให้พ่อแม่ฟัง ตอนนั้นน้องผมได้เป็นไข้ถึงสามวันเลยนะครับ และตอนที่อยู่บ้านนะครับ เขาได้ ตอนที่ผมกลับมาตอนเย็นนะครับ เขาได้เล่าให้ผมฟังนะครับว่า เขายังเห็นภาพเด็กผู้ชายคนนั้น ตาหลุดออกจากเบ้ามาตามหลอกหลอนอยู่ตลอด หลังจากนั้นนะครับ แม่ผมกับพ่อผมก็ได้ตามผมและน้องไปทำบุญนะครับ ที่วัด หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็ได้ทักมาเลยนะครับว่า เด็กผู้ชายแขวนคอตายนะเขาตามมาด้วยนะ น้องผมนี่กับอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้ทำพิธีอะไรเสร็จน้องผมได้กลับมาบ้านหลังจากนั้นวันเดียวครับน่าเหลือเชื่อครับน้องผมหายไข้ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลย จบบริบูรณ์